จักรยานหรือว่าปั่น
ชวนเพื่อนๆมาปั่นจักรยานกันค่ะนี่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครเองนี่หรือว่าเดี๋ยวจะพาไปปั่นจักรยานนะคะเลียบชายป่าชายทะเล ไปกัน ไหน
ไปไหนไม่รู้ฮะ
อ้าวไม่รู้เหรอทริปนี้เราไปไหนกัน
ไม่รู้ฮะ
ปั่นจักรยาน เที่ยวป่าชายเลนบางขุนเทียนค่ะแหล่งที่เที่ยวใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าทะเลกรุงเทพจะไม่มีชายหาดให้เราเดินลงไปทิ้งลอยบนพื้นทรายแต่เราสามารถมาดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเลที่โอบล้อมไปด้วยป่าชายเลนแบบนี้เลยค่ะพาเด็กๆมาสูดอากาศสดชื่นพร้อมกิจกรรมที่เหมาะกับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานหรือชวนกันมาปลูกป่า สิ่งหนึ่งเลยต้องทำเลยค่ะนี่ต้องหาเช่าจักรยานมีอยู่ให้เช่าอยู่ 2-3 ร้านบริเวณตลาดด้านหน้าทางเข้านะคะเลือกคันที่ถูกใจได้เลยค่ะมีทั้งจักรยานปั่นธรรมดาหรือปั่นไฟฟ้านะคะทุกคันราคาประมาณ 30-40 บาทปรับเบาะเบรกได้แล้วแต่ความเหมาะสมของเราเลยชมบรรยากาศรอบๆริมน้ำข้างๆที่จอดรถและร้านเช่าจักรยานที่ติมานำมาให้ดูกันนะคะวิวบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะลายล้อมไปด้วยป่าโกงกางแล้วก็สะพานที่เห็นนะคะคือสะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะคะถ้าเพื่อนๆจอดรถไว้ตรงหน้าตลาดที่เป็นที่จอดรถฟรีนะคะ ระยะทาง เข้าไปจากตรงนี้เข้าไปถึงทะเลเนี่ยประมาณ4กิโลเมตรนะคะแนะนำว่าถ้าไม่เอาจักรยานมาเองนะคะมาเช่าตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ระยะทางตั้งแต่ปากทางจนถึงทะเลประมาณ4กิโลเมตรรวมไปกับก็8กิโลเมตรดังนั้นแนะนำให้เพื่อนเช่าจักรยานนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้นำจักรยานมาเองบริเวณที่จอดรถก็จอดฟรีค่ะตรงตลาดที่เช่าเนี่ยค่ะเช่าจักรยานนี่ก็คือวิวบรรยากาศข้างๆร้านเช่าจักรยานที่ทิติมาชาวนำมาฝากเพื่อนๆนะคะก่อนที่จะพาเด็กๆไปปั่นจักรยานเก็บภาพบรรยากาศรายล้อมรอบบริเวณนี้ก่อนค่ะเพราะว่า บรรยากาศ ประทับใจมากๆเลยค่ะมันสวยงามอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้นานๆไปเลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานแนะนำเลยค่ะตรงที่ปั่นจักรยานริมทะเลบางขุนเทียนเนี่ยคุณจะได้รับบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็จะมีวิวที่มองเห็นริมน้ำและภูเขาล้อมรอบสวยงามสามารถถ่ายรูปออกมาแล้วทำให้รู้สึกสดชื่นไม่ร้อนจนเกินไปที่มาถึงตรงนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ถ่ายรูปได้สวยๆเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมปั่นจักรยาน ตรงทะเลบางขุนเทียนเนี่ยนะคะเขาเปิดให้บริการตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะมาทำกิจกรรมบริเวณนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบที่ทิติมาชาวเก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนส่งกำลังใจมาให้ทิติมาทุกๆ คลิปที่ทิติมานำเสนอไป ไว้คลิปหน้าทิติมาจะพาปั่นไปดูชายทะเลนะคะ